สวัสดีค่ะ มาม่าจาค่ะ วันนี้นะคะมาม่าจามีหนึ่งประโยคนะคะ ที่จะมาเตือนทุกคนนะคะว่าอย่าใช้พูดกับคนที่คุณรักนะคะ หรือคนในครอบครัวของคุณในยามที่เขานะคะทำผิดพลาดพลาดพลั้งไปนะคะ ประโยคนั้นก็คือ ฉันบอกแล้วไงนะคะ สังเกตไหมคะเวลาเราพูดประโยคนี้หรือเราฟังประโยคนี้เราจะรู้สึกแย่แย่ลงไปกว่าเดิมทันที เวลาที่เราทำอะไรผิดนะคะ ฉะนั้นนะคะ การที่เราเป็นครอบครัวเดียวกัน การที่เรารักกันนะคะ เปรียบเสมือนเราอยู่ทีมเดียวกันนะคะ เราจะต้องสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ เวลาอีกฝ่ายหนึ่งเขาพลาดพลั้งไปทำผิดพลาดไปบ้างนะคะ โดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยเรานะคะก็ไม่ควรจะไปซ้ำเติมเขาต่อด้วยประโยคที่ว่าฉันบอกแล้วไงนะคะ แต่อีกทางหนึ่งนะคะ เราควรจะพูดกับเขาดีๆ โดยการที่พูดว่า เอ๊ะ เราจะหาทางออกแก้ปัญหานี้ได้ยังไง หรือเราจะเอายังไงต่อกันดีนะคะ สิ่งนี้มันจะสร้างสรรค์ทำให้หาทางออกหาทางแก้นะคะ ไปในทางที่ดีขึ้นได้นะคะ แทนที่จะพูดว่าฉันบอกแล้วไง เพราะอันเนี้ยมันไม่สร้างสรรค์และมันก็ทำให้ยิ่งอะไรๆแย่ลงไปกว่าเดิมลงไปอีกค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ มาม่าจาก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ